กิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย Thai Nation Flag Day เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา กระทรวงแรงงานจัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย พร้อมด้วยนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน นายเดชาพฤกษ์พัฒนรักษ์ รองปลัดกระทรวงแรงงาน เรือเอกสาโรจน์ คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน และคณะผู้บริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ บริเวณเสาธงชาติหน้าอาคารสมาร์ทจ็อบเซ็นเตอร์ กระทรวงแรงงาน
เวลาแปดนาฬิกา
ทั้งนี้วันพระราชทานธงชาติไทย ธงชาติถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ ธงชาติไทยแต่เดิมมีหลายรูปแบบจนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติธงขึ้นใหม่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และพระองค์ทรงกำหนดความหมายของสีธงชาติไว้ว่า สีแดงหมายถึงชาติคือประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ซึ่งธงไตรรงค์หรือธงชาติไทย ถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษเพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินและร้อยดวงใจคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่ง หล่อหลอมความรักสามัคคีสร้างเสริมความภูมิใจในความเป็นชาติ ก่อเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชาติไทย